โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้โจ๊กเกอร์สไตรเกอร์ท่านผู้ชมทุน สองพัน บาทเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ยัดทุนเยอะๆมาก่อนจะเล่นหรือไม่เล่นก็คืออีกเรื่องนะฮะผมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามมันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับและแอดจัดให้เป็นทุกระบบจบที่แอดพีเลยนะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมโอเคขอจัดแบบเบิ่มๆ bet ยี่สิบกันไปเลยค่อยๆขึ้นค่อยๆไหลไปนะท่านผู้ชมเพราะเกมนี้มันไม่ค่อยมี detail มากไม่ค่อยมีอะไรมากอยู่นะท่านผู้ชมก็แค่หมุนไปตามภาษาการนะท่านผู้ชมโอเค ขอจัดสวยๆเลย bet ยี่สิบสู้รบไปถึงเท่าไหนนะท่านผู้ชมโอเคนะ มา bet ยี่สิบห้าโชว์ไปหนึ่งดอกแล้วกันท่านผู้ชม โอเคไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย สู้ไปแบบ สุดยอดอะ เอาสู้ไปเลยนะท่านผู้ชม มา ขอฮึบฮึบ หน่อยละกัน โอเค ขอสู้มันไม่ได้มันไม่ยับเหล่าท่านผู้ชม ชึบ มา เบ็ดสี่สิบ ห้าสิบไป โอเค อือหือพอถึง step ที่หกมันจะเริ่มยากดูนะ เหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้โอ้ยยังรอดท่านผู้ชม ซ้ำได้ถูกที่อย่างน้อยมันก็ยังรอดโอเคโดนไปหนึ่งเกรด ขอเจ็บๆแต่ขอเบิ่มเบิ่ม การต่อสู้มีได้ก็ต้องมีเสียมีทุกอย่างก็ต้องมีชีวิตท่านผู้ชมมา เอาอีก ร้อยสี่ห้าแล้วท่านผู้ชม มันไม่ได้มันไม่โดนอะดู มันกันได้แบบสุดยอดมากเลย มา โอเค สเต็ปที่สาม ฮึบ อือหือโดนกัน step ที่สี่ดูดิ พอมันขึ้นนั้นโอ้โหอันนี้กัน step แรกเลยอะ อือหือจะขี้งกไปไหน ตั้งแต่ step แรกเลยเหรอ มาท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อย พอถึง step ที่ห้าอีกแล้วนะ เอาทุกดอกเลยเว้ย โอเค มาเพื่อน ฮึบ โอเค ขอไปก่อนละกัน โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยอ่ะ อือหือ